กราบเรียนรัฐบาลพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยพี่น้อง หามาเบิ่งชีวิตพ่อค้านะครับ ชีวิตพ่อค้าแม่ค้าอย่างผม นี่แหละครับข้าวเหนียวห่อ5 บาท หนึ่งห่อนะครับ ช่วงนี้โควิดครับ นะครับ รัฐบาลประกาศโควิดห้ามไปไสให้กักตัว14 มื้ออยู่บ้าน อยู่บ้าน โอ้ยอยู่บ้านอยู่บ้าน โอ้ เบิ่งเอาพี่น้อง หมกหน่อไม้ เขาบอกว่าใส่หมู25 บาทพะนะหนึ่งห่อ โอ้ยขะน้อยมีเงินอยู่บ่กี่บาทดอก ค้าขายก็บ่ดีช่วงนี้ ก็บอกว่าลดให้แหน่ได้บ่แม่ค้าก็เลยบอกว่า โอ้ยคันซั้นเอาบ่ใส่หมูไปเนาะ15 บาทพะนะ15 บาท โอ้ย15 บาท15 บาทเนี่ย พี่น้องเบิ่งเอาครับ รัฐบาล ว่าจั่งใดครับหนี้สินผ่อนผัน เอกชนผ่อนรถนะครับผ่อนตลาดนะครับผ่อนรถนี่บ่ลดบ่หย่อนให้เลยเนาะ
ชีวิตเป็นจั่งซี้แหละครับ นี่ครับ ช่วงโควิดนะครับพี่น้อง มาเบิ่งเอา มาเบิ่งเอา ข้าวเหนียว5 บาท อันนี้15 บาท รวมกันแล้วก็เป็น25 บาทพี่น้องเอ้ย เหมือนเขาสิอยู่ที่กินจั่งใดเนาะต่อไปนี่อนาคต เบิ่งเอาพี่น้อง บ่ได้ดราม่าแต่ว่าเป็นชีวิตจริง
นี่แหละครับ มื้อเช้าคันสิเหลือไว้ครึ่งหนึ่งก็กินต่อ เนาะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเอกชนนี่ การผ่อนรถผ่อนลาเพิ่นก็บ่อะลุ่มอล่วยให้เลย รัฐบาลสิให้กักตัว14 มื้อ สิอยู่จั่งใดสิอยู่จั่งใดพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดครับ มาเบิ่งมาแยงแหน่เด้อนี่ พี่น้องเอ้ย <coughs> ถามแหน่ว่าระหว่างโควิดกับซับจางโรคโควิดกับโรคซับจางเนี่ย พี่น้อง พี่น้องย้านอันใดครับ พี่น้องย้านอันใดโรคซับจางกับโรคโควิด โควิดก็เป็นตาย้านซับจางก็แย่ หนี้สินผ่อนรถผ่อนลาบ่อะลุ่มอล่วยให้โรคกักตัวเข้ามาอีก พี่น้องเอ้ยพี่น้อง พี่น้อง รัฐบาลครับ เบิ่งแยงชาวบ้านแหน่เด้อครับ ผมเป็นตัวอย่างครับนี่ครับ กินไปก่อน พี่น้อง รัฐบาลครับอย่าลืมเบิ่งแยงนะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ
ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้อง